สวยมากเลย แต่ก็คือวัชพืชนะคะ แต่ว่า <laughs> มันก็อดไม่ได้ที่จะมองความสวยนะ ทุ่งนาแดนนี้ เราเคยไถทำ สองมือข้าเคยหว่านดำ ฤดูฝนพรำข้าวตก แต่มาปีนี้ฤดู แหม มั่วอีกแล้วค่ะ <laughs> คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เรารู้ว่าเรามั่วนะคะทุกคน เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ แดดมีแต่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่8 โมงเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติของมีนาเมษานะคะ มีนา ถึงจะไม่มีเรา เราก็อุ่นใจและก็อิ่มท้องนะคะ ถ้ามีนานะคะ มีนาไม่มีเราไม่เป็นไรนะคะ เราก็อุ่นใจที่มีนา <laughs> โอเคไหมคะ <laughs> คารมนะคะ ทุ่งนาแดนสวรรค์เหรอสำหรับชาวนาเรานะคะ ก็แดนสวรรค์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อข้าวมันงามเนาะก็คือแดนสวรรค์สำหรับพวกเรานะคะ แต่ก่อนเราก็ทำนาปรังไม่เป็นนะคะ ทำไมถึงไม่ทำไม่ได้ขี้เกียจนะคะ ทุกคนแต่ว่าเรื่องน้ำเนาะใจจริงเราก็อยากให้มีคลอง มีคลองอยู่ค่ะ มีมาหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่เรายังเด็กแต่คลองนี้ไม่มีน้ำเนาะค่ะเนาะไม่เคยมีน้ำมาเนาะใจจริงแล้วเราอยากให้มีคลอง มีน้ำที่มันไอ้นี่เนาะมันก็ไกลน้ำโขงไกลน้ำที่ไอ้นี่อยู่นะคะ เราถึงใช้น้ำที่ว่าเราอะค่ะ เจาะบาดาลขึ้นมาเนาะพ่อพาเราทำตั้งแต่ยังเล็กแต่มันก็ในการอันนี้หน่อยมันก็ขาดเขินเนาะตอนนี้มันก็เริ่มขาดเขินแล้วค่ะ มันขึ้นไม่เต็มที่นะ เราจะคอยดูเนาะพี่ชายเขาบอกว่าให้คอยดูนะ ที่เราไปดูนั่นแหละค่ะนะน้ำขาดเนาะเราใช้ไดโวนะคะไดโวสูบน้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะก็คือตรงนี้เขาก็จะปลูกใบยาสูบเขาก็จะมาห้อยอย่างนี้ค่ะพอแห้งก็มีกลิ่นอยู่นะคะ เราถึงว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านมากก็ไม่ดีเนาะก็จะทำโรงเรือนอยู่นอกบ้าน แต่เป็นของพี่ชายอีกคนเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ปลูกค่ะเนาะเนี่ยค่ะไดโวนะคะ เจาะน้ำบาดาลนะคะ ก็เจาะมาหลายปีแล้วเนาะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสายน้ำเนาะเขาเรียกว่าสายน้ำเนาะ แต่พ่ออยู่นะคะ บางทีมันก็แห้งนะคะ ก็เลยถ้าทำเกษตรถ้าขาดน้ำก็ ลำบากเนาะทุกคนเนาะ เป็นไงคะสดชื่นไหมคะ ข้าวโพดเราก็จะเริ่มออก ปลูกมา2 วันเองนะคะ ตรงนั้นพี่ชายปลูกให้เนาะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ คลิปบ้านๆก็ ธรรมชาติก็เกษตรกรรมก็ช่องนี้นะคะ โอ้ดูน้อง น้องตูบมาทำลายของเราแล้วค่ะ